ความคืบหน้ากรณีอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับผลประโยชน์และติดสินบนคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อวิ่งเต้นช่วยเหลือคดีพัวพันเว็บพนันออนไลน์ ล่าสุดพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยคณะพนักงานสอบสวนได้นำสำนวนการสอบสวนและพยานหลักฐานสำคัญเข้ายื่นที่สำนักงานปปช.เพื่อให้คณะกรรมการปปช.ดำเนินการกับกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐและบุคคลที่เกี่ยวข้องภายหลังจากการสืบสวนพบพฤติการให้สินบนเพื่อแลกเปลี่ยนกับการช่วยเหลือทางคดีพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเปิดเผยว่าการดำเนินการในวันนี้ประกอบด้วยการส่งมอบสำนวนคดีและการยื่นเรื่องเพื่อคัดค้านกรรมการปปช.จำนวน1ท่านโดยขอให้ระงับการเข้าพิจารณาหรือสอบสวนในคดีนี้เนื่องจากมีข้อเท็จจริงปรากฏว่ากรรมการท่านดังกล่าวอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนอกจากนี้ยังเตรียมดำเนินการยื่นหนังสือรายงานไปยังประธานวุฒิสภาหรือสวเพื่อให้รับทราบถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความเชื่อมโยงของคณะกรรมการปปช.รายดังกล่าวด้วยสำหรับความคืบหน้าของทางคดีพลตำรวจตรีจรูญเกียรติยืนยันว่าขณะนี้การสอบสวนดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วกว่า90%และมั่นใจในน้ำหนักของพยานหลักฐานที่รวบรวมมาตั้งแต่ต้นว่าเพียงพอที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้โดยปัจจุบันมีการแจ้งข้อกล่าวหาแก่บุคคลที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้น 6 รายซึ่งมีทั้งผู้ที่เขารับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วและอยู่ระหว่างการดำเนินการ
ในส่วนของผมวันนี้ได้ยื่น หนังสือคัดค้าน เจ้าหน้าที่ไต่สวนภาครัฐหนึ่งนะครับก็คือมีกรรมการปปช.ท่านหนึ่งคุมอยู่ ก็ยื่นคัดค้านในการที่จะเข้ามา ดูแลหรือเกี่ยวข้องกับสำนวน อันนี้นะครับสำนวนคดีนี้นะครับ
สำนวนตอนนี้มีจำนวนสักแค่ไหนยังไงบ้างครับที่จะนำมายื่นวันนี้นะครับ
ทั้งหมดที่มายื่นวันนี้ประมาณสัก30 กว่าแฟ้มนะครับเกือบ40 แฟ้มนะครับ
สำหรับประเด็นนี้เป็นเรื่องร้อนในสำนักงานปปช.ซึ่งปัจจุบันได้พิจารณารายงานผลการรวบรวมข่าวกรณีการให้สินบนกรรมการปปช.แล้วส่วนการดำเนินการกับผู้ถูกกล่าวหาที่เกี่ยวข้องในคดีตามที่มีการกล่าวหาเจ้าพนักงานตำรวจให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี 2561 มาตรา 56 โดยให้คำนึงถึงความเป็นธรรมของผู้ถูกกล่าวหาแต่ละรายเป็นสำคัญซึ่งตามขั้นตอนในการพิจารณาสำนวนคดีดังกล่าวเมื่อส่งให้กับทางปปช.พิจารณาภายใน 30 วันจากนั้นทางปปช.จะเป็นผู้พิจารณาว่าจะรับเรื่องไว้ดำเนินการเองหรือจะส่งเรื่องกลับให้พนักงานสอบสวนของตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป